ทุกคนตอนนี้มาอัปเดตต่อนะ ก็เดี๋ยวหลายๆคนคิดไปอย่างนั้นอย่างนี้ ก็วันนี้เป็นวันที่สี่คืนที่สามเนาะเออก็ยามาอยู่บ้านแล้วแต่ก็อาการยาก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะเพราะว่ายาก็เดี๋ยวใจดีมั่งแล้วสุดมั่งดีมั่งสุดมั่งก็เมื่อเช้าประมาณตีสามตีสี่เนาะหัวรุงยาก็ดีขึ้นแล้ว เห็นอ่ารู้สึกตัวอะไรแล้ว คือตอบโต้เราได้เดิมนิดนึงแต่พอช่วงประมาณแปดโมงตอนเช้าแปดโมงยาก็เริ่มเอาเดี๋ยวลาวยาเริ่มไม่ตอบสนองแล้วลาว ก็ทุกคนเขาก็เลยคนโบราณคนแก่ๆเขาคงคิดว่าเออแบบแกคงไปไม่ถูกเนาะแกคงมืดไม่เห็นทางเลยจุดเทียนตั้งไว้ให้หัวนอนเนาะตามความเชื่อของเขานั่นแหละ ก็ เราก็ภาวนานะว่าเออ ถึงก็ พอหลังจากเมื่อเช้าใช่ไหมก็ยาก็เริ่มแบบเออตอบช่วงเป็นโมงกว่าแกเริ่มสุดแล้วลาวก็เลยพาพาดหาอะไรมาตั้งไว้ให้คือตามความเชื่อของคนบ้านเราเนาะเขาคิดว่าเออคงไปไม่ได้ไปเดี๋ยวให้เสื้อผ้าให้ตังให้อ่าเสบียงได้ไปเรียบร้อยคือเตรียมไว้ให้แกหมดเลย แต่พอว่าช่วงสิบโมงกว่าแล้ว แกเริ่มดีแล้วคือเขาคือคนที่ฟ้าเขาทยอยกินข้าวไงถึงไงเอ็มข้าวไงซึ่งก็พอเอ็มฟ้าวถึงก็เอ็มก็ถามยาก็ยังอยู่เรื่องนะยาอยากขอว่าเห็นเอ็มถามว่าเห็นเอ็มไหมยาบอกเห็นนะเห็นนะ เอออยากขอคือเห็นถึงถามว่าเหนื่อยไหมบอกแกบอกว่าเหนื่อยแกบอกว่าหิว ถึงแกพูดว่าหิวข้าวแกพูดว่าข้าวแต่แกไม่ได้ออกเสียงแกพูดว่าแบบเหมือนเราอ่านเราอ่านปากแก อันนี้คือแกแกกินข้าวได้แกเริ่มกินข้าวได้ทุกคนเริ่มดีใจเอ็มก็เป็นคนหนึ่งเริ่มดีใจแล้วพอกินข้าวให้น้ำไรเสร็จก็บอกว่าอย่านอนนะหนูไปกินข้าวเร็วอย่านอนนะหนูไม่ได้กินข้าวที่หนูไปกินข้าวคนก็นี่เดี๋ยวว่านี่ประมาณสิบเอ็ดกว่าๆแล้วเดี๋ยวก็ สิบสองพอดีแหละว่างเส้นเหลืองอะไรก็ไปห้ายาแล้ว ก็เออไปเล่นกับยาสักฮิตเลยแล้วเลยเพราะว่าเออเราก็เป็นล้านคนนึงที่ใกล้ชิดกับแกมากที่สุดไงทุกคนก็เห็นว่าตลอดตั้งแต่ยาติดเตียงเลยคือเอ็มจะอยู่กับยาตลอดเอ็มจะดูแลยาตลอดเลย ก็ยาแกก็คงไม่ใช่ไหมเอ็มก็บอกว่ายาไม่ต้องห่วงได้เลยไม่ต้องห่วงแล้วเอ่อเอ็มเรียนจบแล้วเอเอ็มก็บอกแกนะว่าเออเอ็มเรียนจบแล้วก็หนูเรียนจบแล้วยาไม่ต้องห่วงได้แล้ว ยาละบายบายคือเอ็มก็บอกเรียบร้อยเอ็มก็มันนี้ไม่รู้ที่รองอะไรเร็วคือแบบ มันมันไล่ความรู้สึกนะแล้วมันก็ร้องไม่ออกเลยเมื่อวานก็คือแบบมดน้ำตาเลย คือทุกๆคนในไม่ว่าจะเป็น Facebook เทดูใน Facebook ดูใน TikTok ดูใน ไอ จี ดูใน YouTube คือเอ็มจะอัปเดตข่าวสารทุกช่องทางหมดเลย คือญาติญาติเลยก็เขาแบบบางคนคือเขาทำใจแล้วถูกปะเอ็มก็ยังทำใจถามว่าทำใจได้มายังไม่ได้ ยังไม่พร้อมที่จะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นพอทุกคนก็เห็นว่าเออยาก็แบบเคยโยนในโซเชียลเอ็มตลอดทุกคนก็แบบ เอฟ ซี ใน TikTok อะไรคือทุกคนมีตลอดไงนึกออกปะเออถึงมันมามันเร็วไปถึงแบบคืออย่าบอกว่าถ้ามึงจบมหกแล้วนะกูรับสบายเลยพอกูไม่รอแล้วมึงมีลูกมึงไม่มีลูกให้กูอย่าวะเออเราก็ภาวนาว่าเออถ้าแกดีขึ้นก็ค่อยแกดีแต่ถ้า
Mm, baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel, can't stand it. Mm, baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel, can't stand it. Mm, baby, I don't understand it. Girl, you're making it hard for me. Girl, you're making it hard for me. Girl, you're making it hard for me. Uh, girl, you're making it hard for me. Girl, you're making it hard for me. Girl, you're making it hard for me. Mm, baby, I don't understand it.
ในความก็คือแม่ได้นอนแม่ไม่ได้พักผ่อน
Stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel, can't stand it. Mm, baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel, can't stand.